เฉลยแบบฝึกหัดหน้าที่ 130 นะคะ ข้อที่ 3 ครูประจำห้องพยาบาลของโรงเรียนในระดับประถมศึกษาแห่งหนึ่ง ได้สำรวจจำนวนนักเรียนที่เป็นไข้หวัดในเดือนสิงหาคมดังนี้ป.1 19 คนป.2 11 คนป.3 22 คนป.4 15 คนป.5 8 คน และป.6 5 คน เขาให้เด็กๆนำข้อมูลตรงนี้ มาเขียนเป็นตาราง ก่อนอื่นหนูต้องเขียนชื่อตารางก่อน ชื่อตารางถ้าเป็นสำรวจแบบนี้ เราจะขึ้นต้นด้วยคำว่าอะไรคะ จำนวน ใช่ไหมคะ จำนวนอะไรคะเด็กๆ ดูตามที่โจทย์เขากำหนดให้ค่ะ จำนวนนักเรียนที่เป็นไข้หวัดในเดือนสิงหาคมของโรงเรียนในระดับประถมศึกษาแห่งหนึ่งนั่นเองค่ะ หนูก็เขียนลงไปเลยค่ะ ต่อไปพอได้ชื่อตารางแล้วทีนี้เราจะมาดูส่วนหัวตารางค่ะ มาดูนะเด็กๆป.1 ป.2 ป.3 ป.4 ป.5 ป.6 เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรคะ ระดับชั้น แสดงว่าหัวตาราง หนูก็จะมีระดับชั้นค่ะ และจำนวนหน่วยต้องเป็นอะไรคะเด็กๆดูข้างหลัง ดูข้างหลัง หน่วยจะต้องเป็นคำว่าคนนะคะ หนูก็วงเล็บเขียนไว้ คน ทีนี้หนูมาใส่ระดับชั้นก่อนป.1 กี่คนคะ 19 คน ไม่ต้องเขียนคำว่าคนนะ เพราะเราใส่หน่วยให้เขาตรงจำนวนแล้ว ต่อไปป.2 เขียนป.2 ตรงกับระดับชั้นค่ะ กี่คนคะ 11 คนป.3 กี่คนคะ 22 คนป.4 ตามโจทย์เลยค่ะเด็กๆ 15 คนป.5 กี่คนคะ 8 คน และป.6 สุดท้าย 5 คนนั่นเองค่ะ เสร็จแล้วง่ายมากหน้านี้แป๊บเดียว 130